สาธุสุขธรรมะสวัสดีทุกท่านวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คริสตศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะก็ เป็นการแข่งขันกีฬาห้วยสำราญสัมพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบหก วันสุดท้ายนะก็วันนี้ก็เป็นวันตัดเชือกตัดสิน กีฬาหลายรายการหลายประเภทและก็มีการ มอบรางวัลนะก็บรรยากาศที่สนามโรงเรียน ซึ่งติดกับวัดนะก็บรรยากาศ ก็กำลังครึกครื้นนะกำลังครึกครื้น เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะ ก็บรรยากาศเป็นเช่นไรนะก็จะเก็บบรรยากาศวันสุดท้าย รอบสนามและในสนามบางส่วนเท่าที่ทำได้ มาเก็บบรรยากาศไว้ดูเนาะ กับกาลเวลาที่ผ่านไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่อง YouTube วัดเสลานาก๊อกด้วยนะทุกท่านทุกคน บรรยากาศภายในวัดนะ ก็มีรถ นักกีฬา ผู้มาร่วมชมกีฬาจอดกันเต็มเลย นะก็อันนี้ก็เก็บบรรยากาศ นะก็ ถึงชั่วโมงสุดท้ายโอกาสสุดท้าย ที่ การแข่งขันกีฬา ห้วยสำราญสัมพันธ์ครั้งที่หก ประจำปีนี้จะสิ้นสุดลงนะ
นะครับไม่ตรงกรอบ
ในส่วนนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านได้ดูเนาะ
โดนบล็อกนะครับบล็อกบอลแต่ว่าบอลไม่ตรงกรอบ
บรรยากาศข้างทางหน้าวัด ก็มีรถมอเตอร์ไซค์ มาจอดกันเยอะแยะมากมายนะ นี่ก็สัญจรไปมาก็ถือว่าสะดวกและปลอดภัย โอ้ สะดวกและปลอดภัยนี่ก็เก็บบรรยากาศทะลุกำแพงไปนะดูบรรยากาศท่านผู้ชม นะก็ไม่เข้าไปในสนามนะอยู่ข้างรั้ว นะก็จะไปธุระอย่างอื่นแต่ว่ามาเก็บบรรยากาศ การแข่งขันกีฬา
เปลี่ยนตัวครับกรรมการ
ห้วยสำราญสัมพันธ์
เพลงสิบเอ็ดโมง
แล้วก็การแข่งขันก็กีฬาก็กำลังคึกคัก
เสียดวง
ทีเดียวนะทุกท่านเยอะแยะเลยนะ
ได้มาใหม่
มอเตอร์ไซค์บรรยากาศข้างใน สนามโรงเรียนบ้านนาก๊อกเพื่อชมนะ เอฟ ซี
ทวีศักดิ์ให้ทางด้าน
คลับ นะชมการแข่งขันกีฬาตลอดทั้งวัน ตลอดหนึ่งอาทิตย์นะก็
กัปนานะ
ผู้นำ การแข่งขันก็เลือก รอบสนามถือว่าเต็มที่นะเต็มที่ ในส่วนนี้ก็ท่านผู้ชมยามเย็นบรรยากาศดีนะ ก็ผู้ชมก็กำลัง
พุทธิไกรหวางจ่อไปหน้าประตู
อย่างเยอะแยะมากมายนะทุกท่าน
จับบอลมาได้สักรินเคลียร์มาได้
โอ้
มาตะพื้นมาอภิวิทย์ อภิวิทย์มาตะพื้น
โอ้สวัสดีครับ ไหนนักกีฬาวะเนี่ย <laughs>
ยกเท้าสูง
โอ้เนี่ยนะสนามโรงเรียนบ้านนาก๊อก
ท่านผู้ใหญ่นะครับ เปลี่ยนตัวครับเพลง
บรรยากาศยามเย็นก็รู้สึกว่าจะครึกครื้นหน่อย อ่าครึกครื้นทั้งวันนะไม่ใช่เฉพาะยามเย็น ว้าว <laughs> โอ้ นักกีฬา โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ถ่ายยาตัวเนี่ยสิเนี่ย
พักเข้าไปใหม่ได้
อ่าตัวตึงตัวตึงบ้านสลา
เตะสมคิด
ครับ เออ
วางลูกนี้
เออ โอ้
หมุนตามไปเกี่ยวไทยเกี่ยวไป
<laughs>
ในจังหวะนี้เตะบอลไป
ตัวตึงโอ้เกี่ยวบรรยากาศ
มีเลยครับ ล็อกบอล
สนาม
ทางบอลอายก
โอ้
ให้มาไปถึงสักรินสักรินเจอเพื่อนอภิเทพสักรินใส่สกรินช่องมาติดถู
เออเก็บบรรยากาศ โอ้ บรรยากาศ
ถูแล้วกันมา
บรรยากาศข้างสนาม
ไปทางไหน
โอ้
ไปจังหวะนี้
ในสนามก็กำลัง
ตามเร็วล้ำหน้านะครับโอ้โห
เล่นโอ้หมดเวลา <laughs> โอ้บรรยากาศทางสนามคนดูเพียบเลย อ่าดูเพียบเลย <laughs> โอ้นี่ก็ นี่ก็ที่โดมเนาะที่โดมที่ศาลาหน้าโรงเรียน แล้วก็นักกีฬาเนาะ
พิเชียรแก้วเป็นโค้ชคนนี้
โอ้ครึกครื้นครึกครื้น
แล้วก็ผู้รักษาประตูเซฟได้แชมป์
โอ้ผู้คน ชมอย่างล้นหลามอย่างเยอะแยะมากมายกำเปียกำเปือยเลย บรรยากาศบรรยากาศผู้ชม
สำรองเริ่มขยับแล้ว
โอ้เยอะแยะเยอะแยะ
เปลี่ยนเลยครับ ไปกับสักริน สันติชัยบอลยาวขึ้นมาติด
โอ้กีฬาก็กำลังแข่งขันกันอย่างอุตลุด
มาที่ไผ่ไผ่ไผ่มองแล้วไปทางไหนทะลุช่องมาอภิวิทย์หลังหน้า
<laughs>
ตัวเร็วไปนิดนึง บอลมาที่ธีรวุฒิ ธีรวุฒิ ช่างพง
โอ้
จักรพงศ์ตัดบอลไปโอ้ตัดบอลขึ้นมา
โอ้
อภิวิทย์ไปแล้วเตะแล้วไปเองเตะแล้วไปต่อเตะแล้วไปไปได้ไหมหมุนตัดสไลด์บอลไปก่อน สมชิดสมชิดระวังสีดำด้วยมาจังหวะนี้
โอ้ ลานประตูฝั่งนี้
วางลูกนี้ โอกาสของบุญรอดยิง โอ้โห คว้าไว้ได้ลูกคูณ มาตัวนี้ ไปแล้วพลิกแล้วพลิกแล้วทางด้านนายกธนากร เก็บทางด้านวัชรพร
<laughs>
เอาเอาต้นเทศ
โอ้กีฬากำลังมัน
ไม่ล้มเลยเก่ง
ผู้ชมก็กำลังมันเนาะ
วิ่งทุกวันตอนเช้าวิ่งไปถึงสะพาน้ตาก
โอ
ก็วิ่งกลับมา ทางทิศตะวันตกจะมีสะพานตากอยู่นะครับที่มา มาจังหวะนี้จะมามาพรศักดิ์
<laughs>
พรศักดิ์มาอยากโอ้โหเห็นความคล่องพออะไรมาแล้วทวีเกี่ยวแล้วทวีสามพันทำได้ไหม โอ้โหนี่นะครับเกือบไม่ถึงจับจังหวะยังไม่เลย
โอ้ ชมเยอะแยะ โอ้นักกีฬา <laughs> นักกีฬา โอ้มีเสียงเพลงด้วย เออผู้คนยังล้นหลาม
พี่ชัยวางยาวขึ้นมาจักรพงศ์มงตั้งไปใหม่บอลลั่นทำไมทวี
บรรยากาศบ้านสลับ ผู้คนกำลังกลับแล้ว ยามเย็นณบ้านสลา เราก็มาดูรถแห่ เออ มึงไอยอนกูอยู่มาต่อ
ยุ่งนี่นะยุ่ง
โอ้ย เล็งเพลงมัวมันเปะเวนตาปรับผ้า
เออ
จำเกียร์สันเดี๋ยวเกียร์ก่อนเกียร์ก่อนเล็งเพลง
พนักงานทำรถแห่ของเรา
เชื่อมก่อนเลย ยังไม่เสร็จเลยควันเข้าตา
ฟังข้าต่อ
เอ้ยเริ่มเลย
<laughs> ฟังข้าต่อ โอ้ มาดูรถแห่ของเรา